เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกขายครับคันนี้โตโยต้าสามห่วง สวยสภาพดีเลย ราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง สีสันเงาฉ่ำครับ ภายในยังสะอาด กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ไมล์ สองแสนสี่ เท่านั้นเอง รุ่นนี้ถือว่าไมล์น้อยมากครับ ไปขับใช้งานครับ เที่ยวขับเดินทางได้สบาย ภาษีพฤศจิกาครับ เลขเพจครบๆ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างนิ่ม ห้องเครื่องสะอาดเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนักครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ภาษี หกเจ็ด เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ รถใช้งานขับทางไกลได้สบาย คุ้มๆเลยราคามอไซค์ครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มอไซค์มือสองด้วยนะครับ ราคานี้ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คันนี้อยู่บุรีรัมย์ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ